สวัสดีครับเพื่อนๆผมนาย GB คลิปนี้เรามาดูวิธีการผ่านด่านอีกริตแบบใช้อาวุธระดับ R กันดีกว่า แน่นอนว่าเราจะใช้ปืนแสงระดับ R กระบอกนี้เป็นอาวุธหลักในการผ่านกันนะครับ ส่วนอาวุธที่ 2 ผมไม่ fix นะชอบอะไรก็ใช้เลยเพราะว่ามันสำคัญที่เลเวลอาวุธมากกว่าครับ อาวุธที่2เนี่ยอย่างน้อยเลเวล30นะครับแต่ว่าอาวุธหลักต้อง 40 ขึ้นไปเท่านั้น เพราะปืนแสงกระบอกนี้เป็นแค่ระดับ R นะ ถ้าเทียบในเลเวลที่เท่ากันแล้วเนี่ยยังไงค่าพลังก็สู้อาวุธระดับ SSR ไม่ได้อยู่แล้ว และในส่วนของค่า status แนะนำให้อัพแม่นยำยืนพื้นไว้ 50 นะครับ แต่ถ้ามองว่ามันเยอะเกินไป อย่างน้อย 30 ก็ยังดีครับ ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าทำไมต้องอัพแม่นยำด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แล้วครับ ไปดูกันได้เลย ในคลิปนั้นผมบอกเหตุผลไปแล้วครับว่าทำไมมันถึงสำคัญ ส่วนพอยที่เหลือผมแนะนำให้ไปอัพโจมตีนะครับ เพราะว่าอาวุธหลักของเราเนี่ยเป็นแค่ระดับ R เท่านั้น ฉะนั้นค่าโจมตีจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แต่ใครจะไปอัพ cri ผมก็ไม่ว่าอะไรนะ แล้วแต่ชอบได้เลยนะครับ และ skill ที่ใช้ในการผ่านก็แนะนำ2 skill นี้เลย เหตุผลก็เพราะมันคือ key หลักในการผ่านด่านนี้นั่นเอง โดยให้วาง Multi Strike เป็น skill แรกแล้วก็ให้ Dead Fish เป็น skill ที่ 2 นะครับ ส่วนเลเวล skill จะเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเน้นเบรกไม่ได้เน้น damage นะ ไอที่เน้น damage จริงๆ คือ skill ulti ครับ ต้องเลเวล3ขึ้นไป ต่อไปอุปกรณ์สวมใส่ผมแนะนำเซต Hunter หน้าใหม่นะ เพราะเหมาะกับด่านนี้มากๆ เนื่องจากเราใช้ในการเบรกเกอร์นั่นเอง และทุกชิ้นก็ไม่ควรบวกต่ำกว่า 10 ขึ้นไปด้วย เพราะ status เสริมจะหายไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เอาล่ะเรามาดูตัว support กันบ้างสำหรับตัวแสงถ้าใครไม่มีตัวแสง SSR เนี่ยให้ใช้ยูจินโฮเหมือนผมได้เลย ส่วนอีก 2 ตัวไม่ fix ครับตัวอะไรก็ได้ แต่ที่แนะนำมากๆถึงมากที่สุดเลยก็คือ นัมแชยองครับ เพราะนางช่วยขัดจังหวะบอสได้ดีมากๆ จาก skill แช่แข็งของนางนะครับ บอกเลยว่าโกงสุดๆ ใครเปิดได้เนี่ยผมก็แนะนำให้ปั้นเลยนะ และก่อนจะไปรับชมกันต่อขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันมากๆเลยนะครับ ก็ถ้าสงสัยอะไรตรงไหนเพิ่มเติมก็มาคอมเมนต์กันได้นะ เอาล่ะเราไปดูเทคนิคการสู้จริงกันเลย ในการสู้กับอีกริตเนี่ยเริ่มฉากมาผมมี trick เล็กๆน้อยๆนะ คือนับ 1-3 แล้วกดหลบนะครับ 1 2 3 เนี่ยนะครับกดหลบ ทีนี้ก็โจมตีธรรมดาหรือรัว skill ต่อได้เลย รีบเบรกเกอร์ให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แตกหนึ่งครับสวยพี่สวย ในการสู้กับบอสอีกริต 8-6 เนี่ยนะครับ โดยใช้ปืนแสงระดับ R เนี่ย มันก็จะมีเทคนิควน loop ง่ายๆอยู่ครับ ตามนี้เลยก็คือ ให้ยิงธรรมดาไปเรื่อยๆก่อนครับ จนกว่าบอสจะติด debuff Lycan จากนั้นกด skill ค้างยาวๆไปได้เลย แต่ก็อย่ารัวเพลินจนลืมหลบบอสกันด้วยล่ะ <laughs> คอยจับจังหวะหลบบอสกันดีๆด้วยนะครับ บอกเลยว่าลำพังแค่ตอนติด debuff ก็แรงอยู่แล้วนะ skill เนี่ย ยิ่งติดลดเกราะไปด้วยนะยิ่งแรงเข้าไปอีก <laughs> นี่นะครับโอ้โหดูดิ พอเวลาติด debuff ลดเกราะนะครับ แล้วก็ Lycan พร้อมกันเนี่ยแรงมากๆเลยนะ ไอ้ skill เนี้ยผมก็แนะนำให้วิ่งออกมานะครับ อย่าไปอยู่ในวงนะ มันจะหลบง่ายกว่า หลบได้เฟยกรีดทำอะไรทำอะไร มาแตก3ครับ <laughs> เล่นอัดมุมกันนี่แหละ ไม่ต้องไปตรงกลางนะครับ ulti ไปเลยครับจังหวะนี้ ผมแนะนำว่าให้ใช้ ulti ตอนเลือดบอสเหลือประมาณ10กว่านะครับ10กว่าหลอดนี่แหละ18 19ก็ได้แถวๆนั้นนะครับ ก็ให้ skill วนๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าบอสจะตายเลย แต่สำคัญที่ว่าระหว่างบอสกับเรานี่แหละใครจะตายก่อน <laughs> ถ้าใครยังไม่ผ่านสักทีก็พยายามฝึก step ไปเรื่อยๆนะครับจำ pattern บอสกันดีๆแล้วก็คอยหลบ skill กันให้ได้เนาะ หลบ1หลบ2หลบ3แฮตทริกกันไปเลย <laughs> โอ้ยมุมกล้อง มาอีเกรดตีให้โดนตีให้โดนดิไม่หลบแล้วเอาเลือดหน่อยนะครับเผื่อที่ว่ามันจะได้เกิน50เอาไม่ถึงวะ ไม่เป็นไรเอาดาวเดียวไปก่อนก็ได้นะครับมาอีกริตเบรกเลยทีนี้เบรกเบรกอีกนิดนึงนิดนึงเบรกครับ2รอบสุดท้าย ติดไลแคนโอเครัวเลย เรียบร้อย